ค่ะวันนี้นะคะ นำชมรมบาสโลปของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเป็นชมรมที่อยู่ในเทศบาลมีการสอนจันทร์พุธศุกร์ค่ะค่ะเรานำ นางรำสมาชิกของเราอ่ะมาช่วยงาน
ครับเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหมครับ
ค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะถ้าเรื่องบุญนี้ไม่เหนื่อย
งานบุญได้เลยนะติดต่อได้เลยนะ อ่า
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะพี่ค่ะ
อนุโมทนาสาธุด้วยครับ
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรำมาลำฉลองกฐิน
ครับครับผมครับ
ด้วยค่ะงานนี้งานแรกนะคะพี่ เริ่มซ้อมอาจารย์บอกว่า อยากให้มาร่วมรำกับสมาชิก
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ที่เป็นผู้จัดการ
ครับครับ
ชมรมค่ะ
นี้เป็นไงบ้างครับวันนี้
อ๋อวันนี้อิ่มบุญค่ะ วันนี้มีโรงทานขนมจีนน้ำยากะทิเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมนะคะ
ครับ ประโมทหน่อยประโมท มีอะไรบ้างนะ
ขนมจีนน้ำยากะทิ แล้วก็เฉาก๊วย
วันนี้มีบริการมาเลย นานๆทีจะนานๆทีจะเข้าวัด
ก็วันนี้ก็เป็นวันทอดกฐินสามัคคีครับกับทางวัดสำโรงใต้ ก็เชิญพี่น้องที่ทราบข่าวเข้ามานะครับ มาเลยครับ ทางวัดก็
วันนี้เป็นไงบ้างนะกุ้งวะ
โรงทานเรามีหลายร้านครับ
คนหนาแน่นไหมวันนี้
ร้านประมาณสามสิบร้านครับที่มาออกโรงทานเรา
โอ้ยเยอะกว่านี้
ครับเยอะครับเก้าสิบสองครับ
เอาเก้าสิบสองให้หวยเหรอเนี่ย
ให้หวยด้วยครับเป็นเป็นในใน รอบเดียว
บ้างครับท่านประธาน
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ครับเป็นไงบ้างคน
เสียดายอยู่ไม่ได้ต้องไปประชุมออมทรัพย์
อ๋อวันนี้คนเยอะนะวันนี้เอาอะไรมาลงวันนี้เอาอะไรมาลงลงลงเตี๋ยวเนื้ออยู่ตรงไหนตรงไหน
ค่ะค่ะคนเยอะมากก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะครอบครัวแดนเจ็ตกับ
อ๋อ
ยายเกสรอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วคนเดียว
วันนี้มีโดนัทครับแล้วก็น้ำส้มครับผม
สุดยอดเลย
ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่รสช่องโด
แล้วแล้วคนนู้นทำอะไรบ้าง
อันนี้มือปืนมือปืน
มือปืน ผม ขอเลี้ยงและแก้วเลยนะครับ
โอเลี้ยงนี่ครับ
ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
ครับผม เอาเลยครับ
<laughs>
คุณแม่ละเอียดชินประเสริฐนะครับ เป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับในการทอด นำผ้าไตร รวมถึงผ้ากฐิน และก็เครื่องประดับบริขารทั้งหมดทั้งปวง
ร่วมต่อยอดกฐินต่อยอดประชาเอกหนึ่งพันห้าร้อยโต๊ะพันล้านโต๊ะพันบะหมี่เกี๊ยวสำโรงใต้ห้าร้อยบาท ขออนุญาต
โอ้ยิ้มเลยนะแม่ค้า
คุณธีรนิต
เจ้าแม่ TikTok ดีกว่าเนี่ยคนเนี้ยเจ้าแม่ TikTok
ขออนุญาตกับคุณแม่บุญญานุชปิติ ไพศาลทรัพย์ และครอบครัว ร่วมต่อยอดอีกเท่าไหร่โยมแม่ พร้อมครอบครัว ร่วมต่อยอดอีก ขออนุญาตกับคน ร่วมต่อยอดกฐินอีกหนึ่งร้อยบาทสา ขออนุโมทนากับคุณสวัยคุณแก้วคุณเจริญร่วมต่อยอดอีกกับคุณพัก คุณเจริญที่ปรึกษา นายกเทศบาลสะอาดได้บาท ขออนุโมทนากับคุณพี่บุญมา ร่วมต่อยอดกฐินอีกสองพันบาททางวัดสำโรงใต้นี้ก็ขอ อนุโมทนาสาธุโยมนะ หนึ่งพันบาทสาธุโยมก็ญาติโยมที่มาร่วมจิต มาร่วมโยมขออนุโมทนากับ ถ้ารักร่วมต่อยอดบุญอีกหนึ่งร้อยบาท
กินได้เลยต่อแถวเลยครับเขาก็มีนะครับ
ประชาสัมพันธ์ถึงคุณทัศนี ช้างศิลานะครับ
ขออนุโมทนากับคุณการเกตเก็บเงินร่วมต่อยอด คุณพี่พรพันธ์ฤทธิเดชร่วมต่อยอดเอง
ประชาสัมพันธ์ถึงคุณทัศนีนะครับคุณทัศนีทิพยเทพหรือช้างศิลานะครับ
คุณนายเกตก็ ไปยอดกฐินมาแล้วเราในฐานในฐานจำเลยคือต่อยอดกฐินชีวิตนำโดนติดทุกข์ถูกทุกข์สถาน แต่บุญทำให้ขออนุโมทนากับคุณแม่สมนึกเพชรทอง บัวทองหนึ่งมือกับป้าขอให้มีเงินแม่จ้า ขออนุโมทนาคุณพี่พรทองดี
เฮ้ย สวัสดีครับ
ร่วมต่อยอดเองสอง คุณป้านางสม
ท่านผอเดือนเพ็ญรามังกูลนะครับจะได้นำ
ร่วมต่อยอดกฐินอีก สอง
คณะสมาชิกชมรมบาส
ร้อย
โอ้ยใจเย็น
โล
บาทสาธุคุณโยมแขนงสงวนเอม
ปังเบา
ร่วมต่อยอดกฐินอีกสองร้อยขอบคุณสาธุโยมมีอายุวันนางสุขขังพลังขอมีสตางค์เยอะๆโยมนี่
ช่วงนี้ก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้เกียรติท่านได้รับชมการแสดงในสองชุดแรกนี้ครับ
ชีวิตนำดวงจิตพบสุขทุกสถานบุญ บุญช่วยให้เชิด บุญช่วยให้เชิดชูดูงามเด่นบุญเป็นเหมือนเงาเข้า สั่งเสียปักขยกพี่ที่ไหนนะ การมือคุณโยมนะขออนุโมทนาสาธุชนผู้ครัวร่วมต่อยอดบุญอีกหนึ่งร้อย ทั้งทางรูปทางธรรมสมคำสอนได้รับยศ อ่ะ อ่ะเจ็ดมาเพราะอ่ะสาม คุณเอกนันท์พุ่มเจริญอยู่นั่นเอง ร้านซุปเปอร์แวร์คุณโยมนะ บาท ขออนุโมทนากับคุณดวงใจ อาจากในสลาเลยจ้ะ อาเจน อาจจะวอจะมีพนักงานอยู่จะมีคนอำนวยการอยู่ไม่ได้ต่ออ่าเราไปเดินไปดูให้โยมหน่อยต่อ ขออนุโมทนากับคุณ สายฝนธรรมสารี ตัว หนึ่งร้อยบาทสาธุโยม ตรงไหนนี่เหรอ
เมื่อหลังจากพิธีถวายแล้ว เราจะได้จุดเทียนสักครู่นึงนะครับเราพูดท่านเลยแล้วนะครับ พุทธรูปครับเรียนเชิญคุณแม่ได้ตั้งโทรศัพท์ เมื่อท่านประธานองค์กฐินได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนี้จะได้เรียนเชิญทุกท่าน จะได้ลงสู่โบสถนะครับท่านจะได้ทำสังฆกรรมในการการการกฐิน เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะได้
เขตวัดนะ เข้าเวรไหมเนี่ย
เข้าคืนนี้เข้า
เมื่อคืนสามสามคนบาดเจ็บใช่ไหม
ครับในขณะนี้ท่านรักษาการเจ้าวาดได้มอบของ